สวัสดีค่ะมื้อนี้ตามแม่ปูเข้าป่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้จะพามาเก็บเห็ดดำค่ะ มาเบิ่งกันว่ามื้อนี้แม่ปูจะ ได้ จะเจอเห็ดบอแล้วก็จะได้หลายสักปานใดนะคะ แล้วก็ฝนก็ตกค่ะหมอกก็ลง ก็แต่ว่าแม่ปูก็เตรียมเตรียมอุปกรณ์ การ save เจ้าของไว้นะคะ ก็จะมีร่ม มีหมวกหมวกที่มันเป็นร่มอะค่ะ เดี๋ยวก็ค่อยมาดูกันนะคะ ว่าแม่ปูจะได้ เห็ดหลายปานใดมื้อนี้นะคะ ดอกมันก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาเจอมันก็จะเป็นแพร่ ใครเคยดูคลิปก็ป้อมก็ก็แม่ปูแม่ปูก็เคยพาไปเบิ่งอยู่นะคะ เบิ่งนะคะ เนี่ยเวลาขึ้น นี่ เห็นบ่ค่ะ ขึ้นอ้อมโพนเลย ตรงนี้แม่นหมดเลยค่ะ เป็นสายเขาเลย เห็นบ่ค่ะ ล่ามไปจนถึงนี่ น้ำไตก่อไม้ไตต้นไม้นะคะ เฮ้ เห็นป่ะค่ะ เฮ้ยเก็บเห็ดเก็บเห็ดนี่มันจะสนุกอย่างหนึ่งคือว่าบางเทื่อมันเดินบ่ต้องไกลเลยค่ะ แค่ คันไปเจอ เจอพื้นของมันนะคะ ก็ได้แบบว่าใส่เวลาตัดนี่นานเลยล่ะ ว่าจะเก็บปกติอ่า คนอื่นเขาเจ้าสิมาความถนัดของแต่ละคนบ่คือกันคนอื่นเขาเจ้าจะใส่ มีดนะคะเก็บเห็ดดำแม่ปูใส่กรรไกรค่ะพอเวลาเวลาตัดจังซี่นะแม่ก็ค่อยเก็บเอา เฮงเสียค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามื้อนี้แม่ปูสิได้ปานใดเพราะว่าเห็ดมันกำลังออกคักค่ะ ฝนมันตกช่วงนี้ ก็เลย แวบเขาป่านะคะหาค่ากับข้าวค่าขนมให้เด็กน้อยค่ะ เนี่ยค่ะปลาเฟิร์น ปลาเฟิร์นแบบนี้อะค่ะ ที่แบบว่า เห็ดมันจะมาขึ้นเพราะว่า มันฉ่ำค่ะ แล้วก็ต้องหาเบิ่งดีๆบางเทื่ออยู่ในใต้ต้นแบ อยู่ในป่าที่มันมีต้นบลูเบอรี่บลูหยังสินะต้นสนสินะคะมันก็สิ อยู่ใต้ต้นมันก็สิ ตาที่ ดูก่อนดูก่อนเจอแล้ว ช่อหนึ่ง เห็นป่ะค่ะเวลามัน เวลามันอยู่มันก็สิอยู่เป็นแบบว่าเป็นกอเป็นเหลาแบบนี้เลย หันเจอเป็นพื้นมาเลยก็เก็บ ใส่เวลาเก็บนานเลยค่ะแต่ว่าแป๊บเดียวก็เต็ม นะคะ มาเก็บเนื้อกันแม่ปูกัน ใส่กรรไกรมันจะง่ายค่ะแม่ปูก็จับ รวบตรงสิเลย ก็เอาเศษพวกดินพวกหยังออก อืม เอาใบที่เอาเอาดอกที่มันเน่าออกค่ะ ไม่ผสมไปกับเพื่อนนะคะมันจะทำให้เพื่อนเน่า เอาค่ะ เก็บไปน้ำทำความสะอาดไปน้ำค่ะ มันถึงจะไม่เสียเวลานะคะ อืม เห็นไหมคะ จากหมูอยู่ทางไหนบุนี่แม่ปูหลุดหมูออกมาล่ะ ทำเป็นเก่งไงเด้ แป๊บเดียวค่ะแม่ปูก็ได้ครึ่งถังละค่ะ เห็นไหมคะ อืม นู่น แม่ปูเดินหาพวกมันอีกที่หนึ่งก่อน แต่ต้องดูดีๆค่ะเห็นป่ะค่ะมันสิซ่อนอยู่น้ำ ใต้ต้นแบบนี้นะคะ ยางไว้เขาก็จะเหยียบมันค่ะ โน่นอยู่ในกอโน้นอีก ครับป่ะค่ะ มุดมันมุดได้แต่ละมือนี่มุดเลยค่ะมุดปลาสน ไม่รู้ว่าพวกพักพวกอยู่ที่ไหนละ แม่ปูลุดวงโคจรละ ค่ะสะออนเฮ็ดนะแม่ปูค่ะ มาเจอปลา ปลามันนะคะ ให้ดูช้าๆนะคะเห็นไหมคะเห็นป่ะค่ะ ไปดูช้าๆนะคะ เหมือนใครมาปลูกไว้ให้เลย ว่าดอกบานๆนู่นค่ะ มีอีกนะคะ เบิ่งค่ะเห็นป่ะค่ะ ดู โน่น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 นะปูเอาแค่ป่านี้นะปูก็ได้เต็มแล้วอะแบงค์ โน่นไปอีกข้างหน้านู้นนะคะ บอกกายย่างค่ะย่าแม่ปูเหยียบ เวิร์กนี้ขอนะปูขอเวิร์กนี้ก็จบละ
ผมอยู่แถวนี้แหละ
มาเจออีกป้าละค่ะเป็นแพร่เลยค่ะเดี๋ยวแม่ปูชัยดูนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้กิดกัดกิดกัด ตีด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  นู่นโน่นโน่น มาข้ามมาตามมาเรื่อยๆนะคะ นี่อยู่ใต้หญ้าใต้เฟิร์น โน่นก็เป็นแพ แพยาวไปเลย นู่นนู่นนู่น เหมือนใครมาโรยปลูกไว้เลย แม่ปูขออนุญาตเก็บก่อนนะคะเดี๋ยวจะ ไม่ได้เต็มถัง เห็ดเห็ดเหลืองกัดเจอ ดูนะคะ ตืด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  นี่ก็มีอีก เห็ดดำก็มี โน่นอีกนะคะ แล้วก็ตรงเหลืองๆตรงโน้นอีกนะคะ ช่อพวกนี้อีก โช อ้าวแอบอยู่ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง